สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับก็ กำลังจะนอนนะครับนะฮะก็เห็น หลายๆคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณทุกๆนะครับกำลังใจนะครับที่ มอบให้นะครับทั้งบ่าวเบียร์แล้วก็ครูติ๋วแล้วก็ แม่บ่าวเบียร์นะครับนะฮะ ใครจะมองว่าเราเป็นยังไงก็ช่างนะครับ เบียร์ว่า คนนอกนะไม่รู้หรอกแต่คนในรู้นะครับพวกเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า อะไรควรอะไรไม่ควรนะครับพวกเราก็ รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับเบียร์ก็ถือว่า เบียร์นี้ทำ ดีที่สุดแล้วนะครับถ้า จะเป็นยังไงนั้นนะครับก็ ฝากนะครับติดตามชมตอนต่อไปนะครับแต่ว่าเบียร์ก็ยังคง สู้เหมือนเดิมนะครับก็ยังคง ขายไก่ทอดเหมือนเดิมนะครับทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าเบียร์ก็โตมากับ ยังไงล่ะไก่ทอดเนาะ ทุกคนก็รู้จักกับบ่าวเบียร์ไก่ทอดด้วยนะครับก็เป็นบางส่วนนะครับนะฮะเบียร์ก็ จะสู้ต่อไปนะครับแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับนะฮะสู้ไม่หยุดเลยนะครับผมเหมือนน้องวันใหม่พูดนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับจริงๆที่มอบให้นะครับ ส่วน คนที่แบบว่า ไม่ชอบนะครับเบียร์ก็ต้องขอโทษนะครับเบียร์ต้องกราบขอโทษนะครับ FC ทุกคนด้วยนะครับที่ ทำให้ผิดหวังนะครับบางเรื่อง ทำดีเป็นร้อยนะครับทำผิดครั้งเดียวโดนถล่มนะครับ นี่แหละครับเก็บไปคิดเลยครับนี่แหละคือ คน นะฮะนี่แหละคือคน นะฮะเบียร์ก็จะเก็บเป็นบทเรียนนะครับนะฮะ
อะไร
เนาะเราสู้ไหมใหม่สู้ไหมเนี่ย สู้ไหม
สู้
สู้ต่อไปเนาะ มาหอมมาแล้วมาหอมมาแล้วมาหอมมาแล้วหอมหน่อย หอมมาแล้ว หอมหน่อยแล้ว สู้ต่อไปขอบคุณกำลังใจนะ ขอบคุณ FC อย่างแล้วขอบคุณ หน่อยแล้วขอบคุณค่ะ หนูจะสู้ต่อไปนะคะ ติดตามหนูหน่อยนะ <laughs> อายแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
น้องตัวสูงกว่าพี่เบียร์
สิ่งใดที่เบียร์ทำผิดพลาดนะครับเบียร์ก็ต้องขอโทษนะครับถ้าจะดุจะด่าเบียร์ก็เต็มที่นะครับด่าได้เลยนะครับเบียร์ก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับยอมรับแล้วก็
ยอมรับผิด
เบียร์ก็ต้องขอโทษนะครับนะฮะพี่เจนบ่าวพีด้วยนะครับที่
ยอมรับผิด ยอมรับผิด
อาจจะหยอกเล่นนะฮะแรงไปหน่อยเบียร์ก็ต้อง ขอโทษนะครับขอโทษตรงจุดนี้เลยนะครับนะฮะถ้า
บางอันนี่ก็ตลกเลยนะ บางอันแม่หัวเราะ
สิ่งใดที่ทำผิดไปนะครับก็ต้องขอโทษนะด้วยนะครับนะฮะ
พี่เบียร์บางอันแม่หัวเราะนะ
ถ้าจะโกรธก็ไม่เป็นไรนะครับ เบียร์ก็
ดีใจมากเลย
ไม่เป็นไร นะฮะ <laughs> เบียร์ก็นี่แหละก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ดีใจมากเลย
ก็ขอให้ สู้ๆนะครับ ขอให้เก็บสิ่งดีๆนะครับ
อะไรอยู่ตรงนี้
ที่บ่าวเบียร์ทำนะฮะเก็บสิ่งดีๆไปใช้กับตัวเองนะครับ สิ่งไหนไม่ดีนะครับ ก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปนะครับ ขอให้เก็บเอาแต่สิ่งดีๆไปใช้นะครับนะฮะ นี่แหละ ก็ ยอมรับว่าสู้ต่อไปแล้วก็ยอมรับผิดนะครับ ยอมรับผิดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษกับทุกๆคนด้วยนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ขอโทษที่
เอานี่นี่นั่นลงนะ
กลายเป็นคนหลอกลวงนะครับนะฮะ <laughs> ทำดีเป็นร้อยวะทำผิดครั้งเดียวก็นี่แหละครับ
พี่เบียร์มีหนวด
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะสู้ต่อไปนะครับ โอเคคืนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขอให้ทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสู้กันใหม่นะครับผมไปแล้วครับผม
หนูไม่หนวด
บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีแล้ว